ที่สกลนคร
ค่ะ
UFO โผล่กลางงานกีฬาสีที่สว่างแดนดินเหรอ
ใช่โรงเรีย
แล้วมีนักเรียนบางคนบอกถ่ายภาพไว้ได้เหรอ
นสว่างแดนดินศึกษาค่ะกำลังมีกิจกรรมแข่งขันกีฬาสีในโรงเรียนอยู่เลยโอ้โหสีต่างๆนี่คึกคักเลยทีนี้มีน้องนักเรียนคนหนึ่งบอกบ่าย 2 โมงนั่งเล่นกับเพื่อนเป็นน้องผู้หญิงอายุ 14 อยู่ม.2 นะคะนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนบริเวณริมสนามฟุตบอลของโรงเรียนแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละถ่ายภาพบรรยากาศกีฬาสีภายในโรงเรียนหลายภาพก็ไม่ได้สังเกตอะไรทีนี้มันมีอยู่ภาพหนึ่งตอนที่มาเปิดดูเนี่ยบริเวณหลังอัฒจันทร์กองเชียร์ของสีเขียว
ไหน ฮะ
นั่นแหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นบนท้องฟ้าด้านขวามือของยอดต้นมะพร้าวมีวัตถุประหลาดซึ่งดูลักษณะแล้วมันเหมือนจานบินอ่ะมันเหมือน UFO
ฮะ
น้องบอกพอมาเปิดดูอุ้ย ขนลุกกันเลยนะคะแล้วก็ไปบอกคุณครูไปบอกเพื่อนๆคนอื่นทราบยืนยันว่าเนี่ยเพิ่งถ่ายเมื่อกี้ไม่ได้มีการจัดฉากไม่ได้มีการใช้โปรแกรมตัดต่อแน่นอนเพราะเนี่ยภาพมันออกมาสดๆเลยมีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่ออาจารย์ชาญชัยศรีเพชรเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองของโรงเรียนนี้เนี่ยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วภาพวัตถุแบบนี้เนี่ยเคยมีอาจารย์ภายในโรงเรียนเห็นแล้ว2ท่าน
ฮะ
เมื่อตอนเดือนเมษายนที่ผ่านมาจุดเดียวกันนี่เลย
อันนี้อาจารย์ชันชัยศรีเพชรอาจารย์ฝ่ายปกครองเหรอ
อาจารย์บอกจริงๆมีอาจารย์ในโรงเรียนเห็นแล้ว2 ท่านเมื่อเดือนเมษายนนะคะเห็นจุดเดียวกับที่น้องถ่ายภาพได้เลยค่ะคือถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยมันจะมีแสงด้วยนี่อาจารย์ชาญชัยบอกแล้วอาจารย์ที่เห็น2ท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์เลยรู้สึกว่ามันขัดกับสิ่งที่เรียนมาเลยไม่ได้บอกเรื่องราวนี้ให้คนอื่นได้รับรู้กลัวว่าคนอื่นจะตื่นกลัวจนกระทั่งวันนี้วันที่น้องผู้หญิงคนนี้อยู่ม.2
ฮะ อุ้ยนี่อาจารย์บอกนะฮะ
เนี่ยถ่ายภาพได้
นะฮะ ก็
เลยเป็นที่ฮือฮาวิพากษ์วิจารณ์กันในโรงเรียนเนี่ยค่ะ
ยังไงฮะ
คือมีการแจ้งไว้ที่ผู้สื่อข่าวของเราที่สกลนครบอกให้ช่วยมาดูหน่อยคืออยากจะให้คุณสรยุทธ์กับไบรท์เนี่ยช่วยดูภาพนี้แล้ววิเคราะห์กันหน่อยว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาเชื่อกันเลยว่า UFO มาจากนอกโลก
อ๋อเหรอฮะ ไม่ละมั้งหรือยังไงอ่ะฟังเสียงหน่อยสิ
ค่ะ
มันเห็นลิบๆไหมหรือมัน
ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นเลย เพราะมองคนถ่ายไม่เห็น
ไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
ถ่ายตอนแรกนะไม่เห็นเลย
ตอน
ก็มาถ่ายตอนที่สองก็กลับมาดูก็เห็นก็ถ่ายก็ให้เพื่อนมาดูแล้วก็มองกลับไปอีกทีก็ไม่เห็น
อืมคือไปไวมากถ้าพูดง่ายๆใช่ไหม
ไม่เห็นเลยเห็นแต่ตอนถ่ายเสร็จ
อืม ไม่มีเฉพาะอาจารย์ อ๋อลงไปลง
ลงค่ะแค่ให้เพื่อนดูเฉยๆค่ะ
อ๋อมีในกลุ่มเพื่อนเขา
เพื่อนบูไปแค่สองคน
นี่ฮะ
ค่ะ
จะชวนเราไปเที่ยวหรือเปล่า หรือยังไง
ไปงานกีฬาสี
ไม่ได้ตัดต่อแน่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมโทรศัพท์เยอะนะ
คุณน้องก็
เห็นใช้ซัมซุงใช่ไหม
ใช่แต่น้องก็บอกว่าถ่ายแล้วก็ดูเลยอะค่ะ
อย่างนั้นเหรอ